แต่ว่าจำได้ไหมคะว่านับตั้งแต่ที่รัฐบาลบริหารงานมาเรื่อยๆ ก็มีการแต่งตั้งบุคคลขึ้นมาทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีก็มีเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีปกติก็มี
ครับ ฮะ ฮะ
แต่ว่าพอมีการแต่งตั้งและมีชื่อคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีออกมา
ครับ
โอ้โห แต่งตั้งมาหลายวันแล้วนะคะ นี่ผ่านมาตั้งหลายวัน กระแสดราม่ายังไม่จบเลยค่ะ
ยังร้อนแรงอยู่ครับเพราะว่า ถือว่าคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อเนี่ยอดีตแกนนำนปชกลุ่มคนเสื้อแดงนี่แหละ
ค่ะ
ร้อนแรงมากกว่าสมัยที่ อดีตนายกเศรษฐาตั้งคุณพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกอีก
อืม
คือตอนนี้เปิดศึกกันแบบโอ้โหสองฝ่ายเลย
ค่ะ
ฝ่ายหนึ่งก็มองว่าคุณณัฐวุฒิมาก็ดีเราก็จะได้ร่วมกันทำไม้ทำมือเพราะว่าแกเป็นคนที่มีศักยภาพแล้วโดยข้อเท็จจริงเนี่ย คือมีการพิจารณาพูดคุยกันมาเนี่ยตั้งแต่สมัยอดีต นายกเศรษฐาแล้วนะ
ค่ะ
แล้วก็มีการตกผลึกกันเพราะจะสังเกตไหมอดีตนายกเศรษฐาเนี่ยไปร้านเยี่ยมใต้อาหารใต้ของคุณณัฐวุฒิหลายครั้งมากกลับมาจากต่างจังหวัดเนี่ยบางทีก็แวะเข้าครัวเลยนะเข้าครัวที่เยี่ยมใต้เลยแถวปากเกร็ดนี่แหละ
ค่ะ ถามว่าความสัมพันธ์ของคุณณัฐวุฒิกับทางท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารนี้เป็นยังไงบ้าง ก็เหมือนกับที่มีความสัมพันธ์เช่นเดียวกับคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยค่ะเพราะว่าทุกเวทีของการปราศัยหาเสียงในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยไปด้วยกันตลอดนะคะ
ครับ
แล้วทีนี้ไปด้วยกันตลอดรู้อยู่แล้วว่างานการเมืองเป็นยังไง แล้วก็รู้อยู่แล้วเรื่องของมวลชนด้วยว่าจะต้องยังไง พอถูกแต่งตั้งมากระแสดราม่าต่อเนื่องหลายๆวันแบบนี้แน่นอนคนที่จะตอบคำถามแล้วก็จะอธิบายเรื่องนี้ได้ชัดเจนที่สุด คุณณัฐวุฒิใสยเกื้อค่ะ ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีขณะนี้คุณณัฐวุฒิอยู่ในสายกับเราค่ะ สวัสดีค่ะคุณเต้นค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ดำเนินรายการและท่านผู้ชมที่เคารพครับ
กับคุณณัฐวุฒินะฮะทำไมกระแสมันร้อนแรงเหลือเกินการรับตำแหน่งที่สั่งการใครก็ไม่ได้เป็นแค่ตำแหน่งที่ปรึกษารอยเนี่ยทำไมกระแสดราม่ามันรุนแรงเหลือเกินเกินกว่าที่คาดไว้ไหมฮะ
ค่ะ
ที่จริงก็คาดว่าคงจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากคนทั้งที่เห็นด้วยและเห็นต่าง
ครับ
จากฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองและแม้แต่ฝ่ายที่เคยร่วมอุดมการณ์เดียวกัน
ครับ
คาดไว้แบบนี้
ฮะ
แต่ก็ไม่นึกว่ามันจะมีปฏิกิริยาผ่านทางสื่อสารมวลชนของกลุ่มต่างๆที่มันหลากหลาย แล้วก็ต่อเนื่องกันหลายวัน
ครับ
เอาว่าเมื่อวานนี้ตอน สายๆเนี่ยผมได้รับโทรศัพท์จาก สื่อมวลชนอาวุโสท่านหนึ่งเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็โทรมากระเซ้าว่า แปลกมันเหมือนกับว่าผมเนี่ยมันมาสู่ตำแหน่งสำคัญอะไรใหญ่โตเพราะว่ามันเกลียวกราวอื้ออึงเหลือเกิน
ฮะ ฮะ ฮะ
อันนี้ก็เป็นปฏิกิริยาที่ เกินความคาดหมายนิดหน่อยนะครับแต่ว่าทุกอย่างก็สามารถที่จะ เผชิญรับแล้วก็เดินหน้าต่อไปได้ครับ
ค่ะ
ครับ
อย่างกรณีของกระแสดราม่าที่มันเกิดขึ้นและเสียงวิจารณ์ที่ตอนแรกเราคิดว่ามันอาจจะแค่นิดหน่อยแต่พอมันขยายวงกว้างเพิ่มมากขึ้นคุณเต้นมองไหมคะว่าตัวเองอาจจะเป็นกระสุนตกของรัฐบาลชุดนี้แล้วอาจจะทำให้รัฐนาวาของคุณแพทองธารชินวัตรเนี่ยสั่นคลอนอยู่พอสมควรค่ะ
คงไม่ถึงขั้นนั้นนะครับเพราะว่าถ้ากระสุนจะตกตรงไหนในรัฐบาล ก็ไม่น่าจะมาหย่อนเอาตรงตำแหน่งที่ปรึกษาของนายกซึ่งไม่ได้มีสถานะแม้กระทั่งเป็นข้าราชการการเมืองด้วยซ้ำ เป็นแต่เพียงว่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์มันอาจจะเกิดขึ้นจากกรณีที่ผมเคยประกาศยุติบทบาทไปก่อนหน้านี้
ครับ
ซึ่งตรงนี้ ไม่อยู่นอกเหนือความคาดหมายละว่ามันต้องมีแน่ๆแล้วผมก็อธิบายเหตุผลของผม ที่เหลือก็เป็นวิจารณญาณของประชาชนแล้วเวลาก็จะเป็นเครื่องพิสูจน์ทุกอย่าง อีกมุมหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่า
ครับ
ไอ้ความเป็นตัวผมเนี่ยมันเคยมีบทบาททั้งการเมืองภาคสนาม แล้วการเมืองในระบบในสภาในรัฐบาล ดังนั้นก็เลยถูกพูดถึงมากหน่อยถ้าเทียบกับท่านที่ปรึกษาท่านอื่นๆ
ครับ
แต่ทั้งหมดทั้งหลายก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัดหรือกดดันอะไรครับ เมื่อตัดสินใจก็เปิดเผยตัว แล้วก็เดินไปข้างหน้า
ครับเห็นได้ยินคุณณัฐวุฒิเคยพูดว่ามีคนบอกว่าอยู่เบื้องหลังไหมออกมาเนี่ย เดี๋ยวจะโดนนะคุณณัฐวุฒิก็ยืนยันว่าทำไมต้องออกหน้า
ครับคือ ตอนที่ผม ประกาศยุติภารกิจทางการเมืองผมก็ได้บอกกล่าวต่อประชาชน ดังนั้นเมื่อตัดสินใจกลับมาทำหน้าที่อีกครั้ง จะให้ผมซ่อนอยู่ข้างหลังผมไม่ทำครับ
ครับ
อืม
มาก็มาเปิดให้ประชาชนได้รับทราบ ถ้าจะมีข้อวิพากษ์วิจารณ์ ก็เชิญได้ทุกมิติทุกแง่มุม
ครับ
แล้ว ผมไม่ต้องการที่จะ เดินไปพบใครต่อใครพอเขาถาม ว่า ตอนนี้มาช่วยรัฐบาลอยู่หรือเปล่า
ฮะ
และผมต้องอ้ำอึ้ง หรือพูดสิ่งที่ไม่จริงกับเขา คือช่วงก่อนหน้านี้ ไปไหนมาไหนเขาถามผมก็พูดชัดนะ
ค่ะ
ว่าไม่ได้มาครับ เพราะว่าไม่เคยร่วมเป็นคณะทำงานชุดไหนไม่เคยเข้าประชุมอย่างเป็นทางการใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ
กับองคาพยพของรัฐบาล
อืม
แต่ว่าหลังจากที่มีคำสั่งแต่งตั้งก็พูดชัดเหมือนกัน ว่ามาช่วยงานครับตามแต่ที่ท่านนายกมอบหมาย
ครับ มันเป็นเพราะบังเอิญว่ามีกลุ่มมวลชนโหมโรงประกาศจะลงถนนแล้วหนึ่งในคนที่ประกาศเนี่ยก็เป็นพี่ตู่จตุพรพรหมพันธ์ซึ่งสนิทสนมหรือเปล่าฮะหรือเหมือนว่าตั้งใจเอามารับมือกันหรือเปล่า
อันนี้โดยความสัตย์จริงนะครับทั้งในช่วงเวลาที่ท่านนายกหรือผู้หลักผู้ใหญ่ได้เชิญชวน แล้วก็ตั้งแต่มีคำสั่งมาจนถึงนาทีนี้ ไม่ได้มีการหยิบประเด็นเรื่องม็อบเรื่องการเคลื่อนขบวนผู้ชุมนุม เป็นข้อหารือเลยแม้แต่น้อย คือพูดเนี่ยไม่ใช่ว่าผมจะไปดูเบาความเคลื่อนไหวใดๆนะครับแกนนำแต่ละท่านท่านก็มีศักยภาพของท่านล่ะ
ค่ะ
แต่ว่า ความจริงมันเป็นแบบนี้ และถ้าหากให้ประเมินตามสายตา ผมก็มีความเชื่อของผมว่าสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่ มันไม่น่าจะเกิดการชุมนุมเคลื่อนมวลชนขนาดใหญ่หลายๆหมื่นคนพักค้างอ้างแรมยาวนานต่อเนื่องเป็นเดือนๆแบบสมัยก่อนที่เราเคยเห็นเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ผมว่าไม่น่าจะมี
อืม
ฮะ
ปีนี้ไม่มีปีหน้าจะมีก็ยากเต็มทีครับ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าการเคลื่อนไหวในลักษณะการต่อต้านคัดค้านหรือกระทั่งขับไล่รัฐบาลเนี่ย
ครับ
ถ้ามันมีก็ไม่แปลกเพราะว่ามันมีมาแล้วตั้งแต่รัฐบาลนายกเศรษฐา ที่เขาชุมนุมกันตรงสะพานชมัยมรุเชษฐ์หรือว่าจะเคลื่อนออกมาตรงไหนก็ตามเถอะ ดังนั้นน่าจะออกมาในรูปเช่นนั้นมากกว่า
ค่ะ
ครับ
อย่างไรก็ตามนะครับถ้ามันมีพัฒนาการทางมวลชนอื่นๆใดๆเนี่ย ภารกิจหลักที่ผมได้รับมอบหมาย ก็ไม่ใช่การไปเผชิญหน้ากับสิ่งนั้น แต่ว่าเป็นการทำงานร่วมกับอีกหลายๆส่วน เพื่อที่จะให้ข้อเสนอแนะให้ข้อคิดเห็น กับนายกรัฐมนตรี แล้วก็ทำภารกิจตามที่ท่านนายกมอบหมาย การ รับมือม็อบ การเผชิญหน้ากับม็อบเนี่ย ผมยังไม่มีอยู่ในความคิดนะครับ
ค่ะ
ส่วนว่าอ้าวแล้วถ้ามีประชาชนเขาเดือดร้อนเขาต้องการเรื่องอื่นๆ เขามาเรียกร้องต่อรัฐบาลเนี่ย จะเป็นบทบาทของใคร
ค่ะ
ก็เท่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นบทบาทของท่านรองเลขาธิการนายกก็คือท่านสมคิดเชื้อคง
ค่ะ
และจนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆก็ท่านสมคิดทำหน้าที่ของท่านอยู่ครับ
ครับ
อืม
หรือมีภารกิจอะไรบ้างฮะคุณณัฐวุฒิทำให้หลายคนหวาดวิตกโดยเฉพาะฝ่ายที่เห็นต่างหรือตรงข้ามเนี่ยดราหน้ามาถล่มต่อเนื่องเลยงัดเรื่องเก่าเรื่องก่อนเรื่องมาลมมาโกรธมาเล่นงานตลอดเลยมีภารกิจอะไรบ้างครับ
คือ อย่าได้มากังวลอะไรกับผมเลยครับเพราะว่ามันไม่มีภารกิจอะไรซับซ้อนเป็นพิเศษ
ฮะ
ท่านนายกมอบหมายอย่างไรผมก็ทำไปตามนั้นแล้วก็การมอบหมายของท่านนายกเนี่ย มันมีความมุ่งหมายสำคัญ ก็คือทำงานแก้ปัญหาให้กับประชาชนทำสิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์นะครับ มันไม่มีอะไรลับลมคมในอ่ะ คือผมก็
ค่ะ
แม้ว่าจะประเมินอะไรไว้ล่วงหน้าแต่ก็ต้องยอมรับว่า ประหลาดใจอยู่ฮะว่ามันมีปฏิกิริยาอะไรกันสารพัดกลุ่มสารพัดฝ่ายเหลือเกิน
อืม ค่ะ
ครับ
อย่างกรณีของคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะที่ไปยื่นบอกว่าคุณสมบัติของคุณณัฐวุฒิเนี่ยไม่น่าจะ ตรงตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ที่จะสามารถมาดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีได้และเดี๋ยวอาจจะไปโดนกระทบถึงท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารเหมือนกรณีที่ตอนคุณเศรษฐาทวีสินแต่งตั้งคุณพิชิตชื่นบานด้วยตรงนี้คุณณัฐวุฒิมองกรณีนี้ยังไงบ้างคะนี่เป็นดอกแรกไหมคะที่เริ่มมีการร้องกันแล้วค่ะ
เชื่อว่าท่านนายกไม่มีความกังวลนะครับเพราะว่าก่อนที่จะมีคำสั่งแต่งตั้งได้มีการพิจารณาข้อกฎหมายกันครบถ้วน คือสถานะของผมกับคุณหมอสุรพงษ์เนี่ยมันเป็นแบบเดียวกันก็คือต้องคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก
ค่ะ
แต่ว่าตำแหน่งที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี มันแตกต่างจากตำแหน่งรัฐมนตรีโดยสิ้นเชิงนะครับ ทั้งในทางสถานะและในทางกฎหมาย ในทางกฎหมายเนี่ย เราไม่ได้เป็นแม้แต่ข้าราชการทางการเมือง ไม่มีอัตราค่าตอบแทน ไม่มีอำนาจสั่งการบังคับบัญชาข้าราชการหรือหน่วยงานรัฐใดๆ ก็เป็นคนที่ทำงานให้นายกตามที่ได้รับมอบหมายถ้าหากจะต้อง ไปทำงานเกี่ยวพันกับส่วนราชการบ้าง ก็คงเป็นลักษณะของการประสานงาน คงเป็นลักษณะของการทำงานร่วมกัน ตามบทบาทหน้าที่เท่านั้นเองครับดังนั้นเนี่ย ไอ้กรอบการพิจารณาหรือว่าข้อกฎหมายที่เอามาใช้ในการแต่งตั้งคุณพิชิตเนี่ยจึงเป็นคนละเรื่องไม่เกี่ยวข้องกัน
ครับ
กับเรื่องของผมและคุณหมอสุรพงษ์ครับ
ค่ะ
ครับทีนี้มองแนวทางเลยครับเพราะตอนนี้ นิติสงครามเนี่ยคุณณัฐวุฒิมองไงเพราะวันนี้ก็ร้องยุบพรรคเพื่อไทยอีกแล้วเหตุผลก็คล้ายๆกับที่จะยุบพรรคก้าวไกลเหมือนกัน อันนี้มองเรื่องนิติสงครามมันจะสงบกันยังไง
เรื่องนิติสงครามเนี่ยคงมีไปตลอดนะครับอย่างน้อยๆก็ในอายุของรัฐบาลชุดนี้
ครับ
อยู่ครบ4 ปีก็คงมีให้เห็นกันตลอดทางก็สู้กันไปรับมือกันไปแต่ว่าเฉพาะเหตุการณ์วันนี้
ค่ะ
ที่มีการโฆษณาล่วงหน้าว่า 7 โมงเช้ามันจะ ขนพองสยองเกล้ากันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับฮะ
ปรากฏว่าเมื่อมันเกิดขึ้นเนี่ย ก็ต้องเรียนตรงๆว่า เกจิอาจารย์ทางการเมืองทั้งหลายวิเคราะห์ตรงกันว่ามันดูจะไม่ตื่นเต้นเหมือนคำโฆษณาแต่เอาเถอะ
ครับ ฮะ
อย่าไปพูดแล้วเดี๋ยวก็จะกลายเป็นการปรามาสอะไรใดๆกันก็เคารพการเคลื่อนไหวของแต่ละท่าน ไอ้ตัวคำร้องวันนี้ ผม ไม่สู้กระไดนักครับเพราะว่า คิดว่ามันคงไม่เลยเถิดไปจนถึงขนาดยุบพรรคล้มรัฐบาล
อืม
ครับ
แต่ข้อสังเกตที่จะชี้ให้เห็นกันก็คือข่าวเขาออกว่า ผู้ร้องเนี่ยไปพร้อมกับหลักฐานเอกสาร 5,000 กว่าหน้า
ครับ
ค่ะ
ไอ้หลักฐานเอกสารจำนวนมากเท่าไหร่ไม่ใช่น่ากลัวนะครับแต่สิ่งที่น่าคิดก็คือว่า มันต้องมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่มุ่งมั่นเอาจริงมากๆนะครับ ไปนั่งทำกันจนมีเอกสาร 5,000 กว่าหน้าไปยื่นศาลน่ะ
ค่ะ
อืม
คือมันต้องเป็นกองงานมันต้องเป็นขบวนคน
ครับ
มันต้องมีหมุดหมาย ที่แน่ชัดว่าต้องเอาให้ได้
อืม
ไอ้น้ำหนักของข้อร้องเรียนมันจะมากน้อยแค่ไหนไม่รู้ล่ะแต่ทำกันเป็นเรื่องเป็นราวตรงเนี้ยทำให้เห็นว่ามีความพยายามที่จะกดดันหรือล้มรัฐบาลอยู่จากคนกลุ่มหนึ่งแน่ๆครับ
แต่เขาบอกว่าคุณธีรยุทธ์ทำเรื่องนี้เพียงคนเดียวพรรคการเมืองหรือกลุ่มการเมืองต่างๆก็ไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยตรงนี้มันเป็นเหตุผลที่ฟังได้ไหมคะ
อืม
วิทยานิพนธ์เล่มหนึ่งเนี่ยทำคนเดียว บางทีเขาทำกันเป็นปีนะครับ ไอ้นี่เอกสารหลักฐานเรียบเรียงมา 5,000 กว่าหน้าถ้าท่านทำคนเดียวในระยะเวลาสั้นๆแบบนี้ ผมก็ว่าฟังยาก
อืม
แต่ก็เอาเถอะครับเรื่องแบบนี้มันไม่ลับเกินสายตาสังคมไทยหรอก ยังไงก็เห็นความเชื่อมโยงอยู่แล้ว
ครับ คุณณัฐวุฒิฮะตอนนี้คนเขามองว่าแกนความขัดแย้งเนี่ยก็มาร่วมงานกันหลายฝักหลายฝ่ายคุณเนวินก็ได้พบกับอดีตนายกทักษิณพรรครวมไทยสร้างชาติก็มาอยู่กับเพื่อไทยประชาธิปัตย์ก็จับมือ คุณณัฐวุฒิมองว่า มันน่าจะเป็นแนวทางที่เกิดความปรองดองได้บ้างไหมฮะ
อย่างน้อยที่สุดฝ่ายที่เคยเห็นต่างเปิดหน้าฟาดฟันกันชัดเจนเนี่ย
ครับ
ก็ปรับ รูปแบบความสัมพันธ์จากเผชิญหน้า มายืนอยู่ในข้างเดียวกัน ลดแรงปะทะแน่นอน
ครับ
แต่จะให้ผมพูดว่านี่คือความเป็นเอกภาพสนิทแนบแน่นดำรงเสถียรภาพ ผมคงไม่มองอย่างนั้น
ครับ
อืม
เพราะ ความคิดที่ผมเสนอต่อสังคมเวลานี้ คือผมเห็นภาพสังคมไทยมีการเมืองแบบสามก๊ก
ยังไงฮะ
ชัดเจน
ครับเชิญฮะ
ค่ะ
ก๊กหนึ่งคือเพื่อไทย อีกก๊กหนึ่งก็คือพรรคประชาชน และอีกก๊กหนึ่งก็คือกลุ่มอำนาจเดิม
อืมครับ
ความสัมพันธ์เวลานี้คือก๊กเพื่อไทยกับก๊กอำนาจเดิมจับมือกันร่วมรัฐบาลก๊กพรรคประชาชนเป็นฝ่ายค้าน
ค่ะ
แต่ว่ามันก็ไม่ได้แยกตัดขาดกันเสียทีเดียวเพราะบางแง่มุมเนี่ย ต่างก๊กต่างฝ่ายก็จับมือแล้วก็เดินไปทางเดียวกันได้ ผมชี้ให้เห็นชัดๆตัวอย่างใกล้ๆนะครับ มติ เกี่ยวกับร่างกฎหมายประชามติ
อืม
ที่สวเขาคว่ำกลับมา
ค่ะ
ปรากฏว่าเมื่อโหวตในสภาผู้แทน ก๊กเพื่อไทยกับก๊กก้าวไกลเนี่ยโหวตไปทางเดียวกัน
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าส่วนหนึ่งของก๊กอำนาจเดิมคือพรรคภูมิใจไทยเนี่ยโหวตไปอีกทางหนึ่ง
อืม
อืม
นี่ก็จะเห็นว่าการเมืองแบบสามก๊กเนี่ย มันมีทั้งมิติของการร่วมมือประสานประโยชน์และมิติของความขัดแย้งหักเหลี่ยมชิงธงกันอยู่ในที จะให้สรุปว่านี่คือบรรยากาศของความปรองดองแน่แล้ว คงไม่ใช่
ครับ
อืม
แต่ก็บอกว่า ยังไม่มีสัญญาณใดๆที่จะเห็นการเมืองออกไปสู้กันนอกระบบ
ค่ะ
อืม
ส่วนตัวผมเนี่ย ยังมองว่าเป็นแง่ดี คือ จะหักเหลี่ยมเฉือนคมจะอะไรกันยังไงก็ตามว่ากันในระบบรัฐสภาเถอะครับ
อืม
ว่ากันในกรอบกติกานี้
ค่ะ
ถ้าจะเปลี่ยนรัฐธรรมนูญก็ต้องทำให้กันสำเร็จ แต่ว่าการรักษาระบบรัฐสภาเอาไว้เนี่ย มัน เท่ากับรักษาโอกาสให้ประชาชนยังมีสิทธิ์เลือก อยู่เสมอ
อืม
ครับ
ครับ
ค่ะ
สุดท้ายฮะ คุณณัฐวุฒิฮะแต่ก่อนนี้ก็อยู่เฝ้าร้านเยี่ยมใต้นะฮะแล้วมาทำงานตรงนี้แล้ว FC ไปเยี่ยมใต้จะเจอคุณณัฐวุฒิไหมเนี่ย
อยู่ครับคือ ผมทำและผมผูกพัน กับ หน้าที่นี้ผมผูกพันกับลูกค้าผม เอาสั้นๆเลยคือผมรักลูกค้าผมอะ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นปีกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยผมเข้าร้านผมเดินยกมือไหว้เขาทุกโต๊ะครับ
ครับ
ถ้าคนเยอะผมเก็บจานเองเก็บแก้วเช็ดโต๊ะเองนี่เป็นปกติ
ค่ะ
ดังนั้นการมาทำหน้าที่นี้เนี่ยไม่ได้เป็นอุปสรรคนอกจากเรื่องเวลาที่มันอาจจะน้อยลง
อืม
แต่ถ้ามีเวลาก็เข้าร้านครับเมื่อคืนนี้ยังเดินไปไหว้ลูกค้าอยู่ในร้าน
ค่ะ
อืมครับ
แล้วก็เสิร์ฟอาหารให้ลูกค้าเหมือนเดิมครับ
อ๋อคือถ้าว่างก็เป็นเด็กเสิร์ฟเหมือนเดิมถูกไหมคะ
อืม <laughs> ครับ
แน่นอนฮะเนี่ยนี่หน้าที่ที่ผมรัก
ค่ะ
<laughs> ได้ครับ
และนี่นับตั้งแต่ได้รับแต่งตั้งไปแล้วท่านนายกรัฐมนตรีได้นัดหมายประชุมอย่างเป็นทางการกันเริ่มต้นเมื่อไหร่ยังไงมีไหมคะมีกำหนดการหรือยังคะ
มี เจอกันบ้างแล้วครับแต่ว่าสัปดาห์หน้าก็จะเข้าไปประชุมที่ทำเนียบครับ
ค่ะ
ได้ครับ
อ๋อโอเคค่ะเดี๋ยวจะติดตามความคืบหน้านะ
ขอบพระคุณมากครับเดี๋ยวผมกับ
ยินดีครับ
คะ
คุณชฎาจะไปเยี่ยมที่เยี่ยมใต้นะฮะ
ครับผม
<laughs>
ยินดีครับพนักงานเสิร์ฟบริการเต็มที่
<laughs> ครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ